สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสตเจ้าเรามาถึงอังคารสัปดาห์ที่สของเทศกาลมหาพรตเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์เราจะต้องทําใจของเราว่าขณะนี้เรากําลังฟังพระบิณฑบาตพ,พูดคือไม่อยากจะฟังเฉพาะบางสิ่งบางอย่างที่พระองค์พูดเท่านั้นแต่ให้ฟังทุกเรื่องที่พระองค์อยากจะพูดกับเราในพระคัมภีร์ จากหนังสือเซเขียนนั้นเขาบอกว่าทูตของพระเจ้านำข้าพเจ้ากลับมาที่ประตูพระวิหารที่นั่นมีสายน้ำไหลออกมาจากใต้ธรณีประตูพระวิหารและออกไปทางทิศตะวันออกเพราะพระวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออกน้ำนั้นไหลออกมาจากด้านขวาของพระวิหารและทางทิศใต้ของพระเจ้นบูชา น้ำที่พวกเราได้ยินเมื่อกี้นี้ก็คือน้ำที่มาจากพระเป็นเจ้านั่นเองเป็นการประทับอยู่ของพระองค์บางครั้งพระองค์ดูเหมือนว่าจะอยู่ห่างไกลาจากเรามากเลยนะพี่น้องเป็นต้นเวลาที่พวกเราคล้ายๆกับประสบกับความล้มเหลวความลำบากเนี่ยบางครั้งเราบอกพระเจ้าอยู่ไหนแต่พระองค์ก็อยู่ใกล้อยู่ดีแหละ พระอรงค์ไม่เคยจากเราไปเลยประชากรนิสรรเยลก็เช่นกันนะครับสมัยก่อนนี้เขาชอบไปกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ที่ไปก็เพราะว่าพวกเขารักสถานที่พระบิณฑเจ้าประทับอยู่คือวิหารเมื่อพระวิหารสูญไปถูกทำลายแล้วชาวบ้านชาวเมืองก็ถูกกวาดต้อนไปโดยชาวบาบิโลนนี่นะครับมันก็เกิด วิกฤตของความเชื่อขึ้นมาถามว่าพระบิณจ้าทิ้งเขาแล้วหรือทําไมถึงเป็นอย่างนี้ประกาศศกิสเซเคียนก็บอกเปล่าพระบิณจ้าไม่ได้ทิ้งเขาหรอกพระองค์ก็อยู่ใกล้เขาเหมือนเดิมนั่นแหละพระองค์อยู่ใกล้และพระองค์ก็มีแผนการใหม่แต่ละครั้งที่ประชากรอิสราเอลได้ทำลายแผนการของพระองค์ฉะนั้นวิหารที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ ก็จะถูกสร้างขึ้นมาหลังจากที่ถูกทำลายแล้วแล้วก็เป็นที่พัทับอยู่ของพระองค์่ามกลางประชากรจากที่พักของพระองค์หรือที่พำนักของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็จะส่งพระหันสถานออกไปมากมายให้แก่ทุกๆคนที่แสวงหาเพราะว่าพระองค์พร้อมที่จะต้อนรับทุกๆคน ส่วนในบทอา่านพระวรสาราในวันนี้ก็มีเรื่องของพระเยซูเจ้าไปที่เยรูซาเล็มใกล้กับประตูแกะมิสะชื่อเป็นภาษาฮิบรูวา่าเปเทสดาเป็นสะอันหนึ่งที่เขาเอาไว้สำหรับใช้ในเวลาที่มีคนป่วยนั้นเขาบอกว่าจะมีเทวดามาแล้วก็คนป่วยก็จะถูก หย่อนลงไปเพื่อจะรับการรักษาราวน,นี้ไอ้คนป่วยบางคนไม่สามารถจะเคลื่อนไหวได้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทันคนอื่นได้เมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่มีโอกาสที่จะรับการรักษาพระเยซูเจ้าเห็นคนป่วยนอนอยู่ทราบว่าเขานอนป่วยมานานแล้วจึงสัสกับเขาว่าท่านอยากจะหายป่วยไหมคนป่วยนั้นตอบว่า ท่านขอรับไม่มีใครช่วยจุ่มข้าพเจ้าลงไปในสารเมื่อน้ำกระเพื่อมพอข้าพเจ้ามาถึงคนอื่นก็ลงไปก่อนแล้วตอบด้วยความสิ้นหวังหมดหวังและคล้ายกับในชาตินี้คงไม่มีโอกาสถึงแล้วแต่เมื่อพระเยซูเจ้าได้อยู่ต่อหน้าเขาพระองค์พูดว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ที่นอนและเดินไปเถิดชายผู้นั้นก็หายเป็นปกติทันที เขายกแคร่ที่นอนและเริ่มเดินไปพี่น้องพระกัมพีเป็นต้นพระกัมพีใหม่เนี่ยพวกเราพระกัมพีกับพระธรรมใหม่เนี่ยพวกเราก็บอกกันว่าต้องอ่านวันละหนึ่งหน้านะสัญญากับตัวเองนะแล้วเราก็จะเห็นว่าพระบิญเจ้าพระเยสุเจ้าเป็นใครเราจะได้เห็นว่าพระองค์ทำอะไรบ้าง ลราจะได้ยินว่าพระองค์พูดอะไรฉะนั้นถ้าเราซื่อสัตย์ต่อการที่อ่านพระคัมภีร์เราก็จะมีโอกาสได้รู้จักพระเยซูเจ้ามากขึ้นมีโอกาสที่จะได้ยินเสียงของพระองค์บ่อยขึ้นจริงไหมครับในพระธรรมใหม่ที่พูดถึงการหย่อนคนป่วยลงไปในสระก็ไม่มีโอกาสเนี่ย เราก็จะเห็นว่าพระเยซูเจ้าถามว่าท่านอยากจะหายไหมแล้วคนป่วยคนนั้นก็เห็นความจําเป็นที่จะได้รับความช่วยเหลือจากพระเยซูเจ้าเพื่อร,รับการรักษาเขาก็ตอบว่าต้องการนะครับเราก็เห็นพระเยซูเจ้าเป็นท่อทานแห่งชีวิตจริงๆแล้วก็เป็นเจ้านายของวันสะบ,บาโต คือวันที่ห้ามทำงานด้วยเวลาที่พระองค์ตอบพวกฟาริสีที่ต่อว่าพระองค์ธรรมสจร์นในวันวันพระเจ้าเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าแล้วถ้าหากแกะหรือว่าวัวของท่านตกไปในบ่อในวันนั้นนะ่ะท่านจะไม่เอามันขึ้นมาหรือาถามกันแบบแบบตรงๆเลยพวกนั้นก็คงจะตอบไม่ได้เพราะว่าเขาทำอยู่แล้วคราวนี้พระองค์รักษาคนป่วยในวันของพระเจ้าเนี่ยก็เป็น โอกาสที่เหมาะสมที่พระองค์จะต้องช่วยคนที่ไม่สามารถที่จะรักษาตนเองแล้วก็ไม่มีใครที่จะช่วยเขาได้ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าอยู่กับเขาแล้วก็จะเห็นว่าพระพรของพระองค์หลั่งไหลามาหาเขาเนี่ยก็ทำให้เขาได้รับพระพรเต็มๆเ,เลยพี่น้องครับ หลายครั้งเราอายที่จะบอกกับพระเยซูเจ้าว่าเราพิการทางจิตใจบ้างว่าเรามีบาปบ้างเรามีความเจ็บป่วยทางกายบ้างเพราะเรารู้สึกโรคภัยแค่เจ็บมาเบียดเบียนบ้างเนี่ยเรากล้าที่จะพูดกับพระองค์ไหมว่าถ้าหากพระองค์พอพระไทยัยพระองค์จะทําให้ลูกได้หายพูดแบบตรงๆเลยดีกว่าที่เราจะไปหาหมอดู หรือว่าจะไปหาหมอดาวบางทีหลายครั้งคนที่ป่วยแทนที่จะไปหาแพทย์ก็ไปหาแบบทางเลือกบางทีจะถูกคนที่โกหกเก่งเนี่ยก็จะบอกกับเราว่าเออเนี่ยโรคนี้รักษาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวฉันรักษาให้ก็ได้เเช่นพอ่อเคยได้ยินเรื่องของการที่จะเอาไข่มาแล้วก็ มาทาบตัวแล้วก็บอกว่านี่นะมีคนยิงตะปูตะเปอรี่เข้าไปในตับของคุณเดี๋ยวฉันจะเอาออกมาให้ไม่เชื่อคุณก็ต้องลองเคาะไข่อขลองโดสูสิแล้วก็เห็นจริงๆตะปูตะปูขึ้นสนิมแต่ที่เขาทําก็คือเขาขึ้นไปบนห้องแล้วเขาก็เจาะไข่แล้วก็เอาอะไรก็ได้เส้นผมก็ได้อาจจะเป็นตะปูก็ได้หรือจะเอาเป็นเป็นบางทีหญ้าเส้นหนึ่ง ใส่เข้าไปแล้วก็เอากลาววิทยาศาสตร์ปิดแล้วตอนบ่ายมาก็บอก mm. เฉลยเฉลยเนี่ยตอนนี้คนป่วยป่วยอย่างนี้ยอย่างน,างนี้ความจริงแล้วก็คือการแหกตานั่นเองคือแทนที่เราจะไปหาหมอธรรมดาแล้วก็สวดขอพระเยซูเจ้าเนี่ยซึ่งเป็นทางดีที่สุดเราก็ไม่ควรจะเสียเวลาที่จะมอบสุขภาพอันามัยของเรากับคนที่คี กหดอแหลนะครับก็ขอพระบิดจ้าประทานพระพรให้แก่เราข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอักรสังคราชหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร